สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้พา พี่น้อง มาเที่ยวชมงาน นะครับ วัน เปิดฤดูกาลหมอลำ ใจเกินร้อยนะครับ ที่วัดสว่างมงคล บ้านโนนสะแบง ตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับอันนี้เป็นภาพ บรรยากาศ ด้านหน้าทางเข้านะครับ วันนี้บัตร <coughs> เข้าชม160 บาท นี่บริเวณหน้างานนะครับ ที่ขายบัตรนะครับบัตร160 บาทนะครับ ตอนนี้พี่น้อง FC ก็ ทยอยกัน เข้ามา เยอะแล้วนะครับ เนี่ยเข้ามาข้างในงานก็จะเห็น นะครับ บรรยากาศ ด้านหน้าเวทีเต็มแล้วนะครับ FC หมอลำใจเกินร้อย มาจับจอง พื้นที่ เต็ม หมดแล้วนะครับ ได้ยินว่าวันนี้มีแขก มีนักร้องรับเชิญด้วยนะครับ เป็นนักร้องรับเชิญ เดี๋ยวจะเป็นใครเดี๋ยวค่อยติดตาม คลิปต่อไปแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศสดๆช่วงเวลา ประมาณ 2 ทุ่มนะครับ จะเห็น ผู้ชมนะครับเข้ามาชม เกือบเต็มบริเวณแล้วนะครับเหลืออีกนิดนึงนะครับก็จะเต็ม พื้นที่ <coughs> ด้านหน้าเวทีแล้วนะครับ ปีนี้ต้องยอมรับนะครับว่าเวที สวย สวยกว่าทุกปีนะครับ ว่าปีก่อนๆสวยแล้วปีนี้ก็ ไม่แพ้ปีก่อนๆเหมือนกันนะครับเนี่ย สวยมากครับ
เช็ค เช็ค one two เฮ้เฮ้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ใกล้จะทำการแสดงแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็จะอยู่ในช่วงของการทดสอบ
กราบคารวะทาง
ระบบเสียง
พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย กราบนมัสการไปทางพระเถรานุเถระทุกรูปทุกองค์ครับ ผมผู้เป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์ กับสวัสดีทีมงานคณะผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ทางคณะกรรมการพร้อมด้วยมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อย ที่เดินทางมาให้กำลังใจค่ำคืนวันนี้กับคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลหนึ่งทศวรรษหมอลำใจเกินร้อย หัวหน้าบอยศิริชัย ร่วมกับคุณแอนอรดีนำพาความสุขบรรยากาศงานโชว์ยิ่งใหญ่อลังการหมอลำใจเกินร้อยหนึ่งทศวรรษมาหาพี่หาน้องพี่น้องเมืองสารคามนะครับผมกับคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลค่ำคืนวันนี้ ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะครับจากพี่น้องแฟนเพลงที่เสียสละเวลาอันมีค่าเสียสละกำลังทรัพย์มื้อนี้นะครับซื้อบัตรเข้ามาให้กำลังใจหมอลำใจเกินร้อย สถานที่หน้าเวทีนะครับผมอาจสิมีหม่องเฉอะแฉะแน่จักหน่อยพี่น้อง ก็ขยับหาหม่องที่มันแห้งเด้อนะครับหรือสิมานั่งทางนะบริเวณลานปูนก็ได้นะครับมื้อนี้ม่วนซื่นนำกันอยู่นำกันจนตลอดสอดแจ้งกับหมอลำใจเกินร้อยนะครับนำผลงานการแสดงมาฝากพี่ฝากน้องถือว่าเป็นมือปฐมฤกษ์มือแรกนะครับนำผลงานในปีที่10หรือหนึ่งทศวรรษนะครับมาฝากพี่น้องมือปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการนะครับจัดเต็มทุกรูปแบบโดยหัวหน้าบอยสิริชัยนะครับผมพี่น้องภายนอกที่เดินทางมาฮอดแล้วรีบเร่งเร็วไวนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่สถานลานเพลินกันได้เลยนะครับ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยเปิดม่านทำการแสดงวันนี้มีศิลปินรับเชิญพิเศษนั่นก็คือนะครับลำซิ่งรวมสมัยคุณใหม่พัชรีนะครับเดินทางมามอบความสุขให้กับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำพี่น้องแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องชาวอำเภอกันทรวิชัยพี่น้องมหาสารคามนะครับหรือพี่น้องจาก
อ๋อมีใหม่พัชรีด้วยครับคืนนี้
ทุกๆภาคที่เดินทางมาให้กำลังใจค่ำคืนมื้อนี้นะครับชมผลงานการแสดงอยู่นำกันสอดแจ้งหมอลำใจเกินร้อยร่วมกับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับผมบริษัทเฮเวลี่ดีไลท์จำกัดสื่อสปอร์ตโฆษณาและประชาสัมพันธ์กิจกรรมการตลาดครบวงจร ผลิตภัณฑ์บอสแคร์ผลิตภัณฑ์เพื่อการรักเส้นผมให้บอสแคร์ดูแลคุณปุ๋ยตากระต่ายนะครับผมแล้วก็ ยาหม่องน้ำสมุนไพรเสียงพีวิวนะครับฝากพี่ฝากน้องมาน้ำนี่คือผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับผมปุ๋ยตากระต่ายนะ ปุ๋ยที่เกษตรกรมั่นใจผลผลิตดีชัวร์แล้วก็นะครับยาหม่องน้ำเสียงพีอิ้วสูตรหนึ่งนะครับแก้วิงเวียนศีรษะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแมลงกัดต่อยจุกเสียดแน่นท้องนะพี่น้องสามารถนะครับผม หาซื้อได้ตามร้านยาทั่วไปแล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับผมสำหรับยาหม่องน้ำเซมพิวิวนะครับสูตรหนึ่งแก้วิงเวียนศีรษะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแมลงกัดต่อย แล้วก็จุกเสียดแน่นท้องนะครับสามารถใส่ได้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ปุ๋ยตากระต่ายนะปุ๋ยที่เกษตรกรมั่นใจผลผลิตดีชัวร์นะฝากพี่ฝากน้องไว้นำสำหรับผู้สนับสนุนจะเป็นทางการกับน้ำใจเกินร้อยนะครับในฤดูกาลปีที่ 10 หรือหนึ่งทศวรรษฝากทางผลิตภัณฑ์บอสแคร์ด้วยแล้วกันนะครับผมพี่น้องผู้ใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเส้นผมไม่ว่าจะเป็นผมขาดหรือร่วงหรือมีรังแค นะฮะทางผลิตภัณฑ์บอสแคร์ก็มีนะฮะแชมพูสระผมแล้วก็นะทรีทเมนต์ไว้รอบริการพี่น้องอยู่นะครับพร้อมด้วยนะฮะยาสีฟันใครที่มีกลิ่นปากเหม็นบูดมีคราบฟันเหลืองมีคราบกาแฟ นะครับทางผลิตภัณฑ์บอสแคร์ก็มีนะครับผมยาสีฟันทั้งสองสูตรนะครับไว้รอบริการพี่น้องคือกันพร้อมด้วยครีมอาบน้ำดีราสกินของคุณแอนอรดีแล้วก็ครีมอาบน้ำปุริสาชาวเวอร์เจลนะครับผู้ใดสนใจสามารถเดินเข้าไปสอบถามก็ได้ที่บูธกิจกรรมของทาง
วันนี้บรรยากาศดีมากนะครับไม่ น่าจะปลอด
ผลิตภัณฑ์บอสแคร์นะครับผมอยู่ด้านซ้ายมือของพี่น้องนะครับขวามือของเวทีนะครับผมอยู่เลาะๆใต้
ฟ้าปลอดฝนแน่นอนนะครับวันนี้
ศาลาการประเรียนนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้นะครับผลิตภัณฑ์บอสแคร์สามารถเดินเข้าไปสอบถามกันได้เลยวันนี้มีโปรโมชั่นนะครับผมดีๆพิเศษสำหรับมือ ปฐมฤกษ์เปิดฤดูกาลหมอลำใจเกินร้อยนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจสามารถเดินเข้าไปสอบถามกันได้หรือจะสั่งผ่านเพจของทางผลิตภัณฑ์บอสแคร์นะครับ ก็สามารถสั่งได้นะครับผมจะส่งถึงบ้านถึงเรือนพี่น้องแฟนเพลงคือการมือนี้นะครับขอบพระคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆท่าน
โอเคนะครับ คลิปนี้ แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ
นะครับแล้วก็ขอบพระคุณทางพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทุกท่านทุกนายนะครับผมที่มาอำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัยพี่น้องนะครับได้ชมผลงานการแสดงจนตลอดสอดแจ้งกับหมอลำใจเกินร้อยปีนี้นะครับยิ่งใหญ่อลังการสมกับเป็นหนึ่งทศวรรษของลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยนะครับรวม2 เดือนเศษๆนะครับผมในช่วงซ้อมนะครับซ้อมช่วงซ้อมใหญ่พี่น้องก็มีนะอีพ่ออีแม่ก็มีแวะเวียนเข้าไปเยี่ยมชมนะครับผมมื้อวานนี่ก็ได้พักมือหนึ่งนะครับหลังจากซ้อมใหญ่อยู่ที่วันที่ 24 แล้วก็ 25 นะครับ 26 พักมือหนึ่งมือนี้ก็มานะครับเป็นมือปฐมฤกษ์เปิดฤดูกาลกับหมอลำใจเกินร้อยในฤดูกาลปีที่ 10 นะครับฝากพี่ฝากน้องไว้นำนะครับมีการมีงานอย่าลืมนะครับกับลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยนะครับยังยืนยัดว่านะครับผมรับงานราคาเก่านะครับล่อศรัทธาทีมงานคณะเจ้าภาพนะเพราะว่าพี่น้องใกล้ไกลหรือนะครับผม พี่น้องทุกๆภาคนะครับสามารถติดต่อสอบถามราคากันได้นะครับ ลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยสามารถเดินทางไปมอบความสุขให้กับพี่น้องทั่วประเทศนะครับมื้อนี้ม่วนซื่นนำกันจนตลอดสอดแจ้งพี่น้องภายนอกกับฟ้าวซื้อบัตรเข้ามาสู่